สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนไอ้โหลด ไฟล์จาก MEGA โดยไม่ต้องใช้แอป MEGA นะครับ แต่เราจะใช้เป็นตัว Chrome ตัวเดียว ไปลองกันเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆครับ mod GTA หรืออะไรก็ช่างที่เขาทิ้งมาจากไฟล์ MEGA แล้วบางคนไม่มีไง เลยมาใช้วิธีแบบผม อันนี้ก็เพิ่งล้างเครื่องใหม่นะครับ ความจำมันเต็ม ไฟล์ขยะมันซ่อน GTA นี่ก็ถูกลบไปด้วย <laughs> เดี๋ยวลงใหม่นะครับ ก็คือลบ GTA ไปครั้งหนึ่งแล้ว ความจำมันก็ยังเต็มอยู่ ก็เลยล้างเครื่องไปเลย มาสมมติผมจะเอารถมอเตอร์ไซค์คันนี้
ครับ Data Com the Rockstar
ก็กดตาคลิปเขามาครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ ลิงก์มอดเขาครับ BMW Z1000 RR เนี่ย กดไป ES ไฟครับ มันทำให้เอาตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเขาหรอกว่า ES ไฟอะ พอมันแตกไฟล์อะ โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูด <laughs> มาเรื่องนี้กันก่อน นี่ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วกด 3 จุด มุมขวาบน แล้วเลื่อนไปที่ขอเว็บไซต์เดสก์ท็อป มันจะเป็นแบบนี้ รอมันเต็มก่อน วิธีนี้ว่าไว้ใช้โหลดมอดโหลดอะไรก็ได้ครับ สำหรับคนที่แบบสมัคร MEGA ไม่ได้ แล้วก็เลื่อนลงมา คลิกที่สีเทานี่ครับ ดาวน์โหลดผ่านเบราว์เซอร์ กดไป ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษก็อย่าลืมไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมบอก รอมันโหลดตรงนี้โหลดก่อน นี่ครับ มันก็จะโหลดให้เรา คือผมก็ <laughs> MEGA มันก็ไม่มา ไม่รู้เป็นไรตอนสมัคร ผมเลยใช้วิธีนี้เวลาเราโหลดของอะไรจากไฟล์ MEGA 100% แล้วมันก็ขึ้นกำลังโหลด นะครับ แล้วก็โหลดเสร็จแล้วนะเนี่ย เห็นไหมเราโหลดเสร็จสมบูรณ์ BMW นี่ครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนภาษาก็มากดตรงรูปโลกอะครับ กดเซต มาตรงนี้ แล้วเราก็ติ๊กไปตรงภาษาไทย แล้วเราก็เลื่อนลงมาเนี่ย เลื่อนตามผมเลย เนี่ย แล้วก็กดบันทึกไป แค่นั้น โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะ สาระเล็กน้อย หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ ใครที่ใช้แอป MEGA ไม่ได้นะครับ ลองใช้ วิธีนี้ดู ผมก็ใช้วิธีนี้อยู่ทุกวันแหละ แต่เดี๋ยวจะไปลองสมัคร MEGA ใหม่ ว่ามันจะได้หรือยัง ส่วนเกม GTA เนี่ย <laughs> ขอพักไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งล้างเครื่องเมื่อวานไง โกงเกมนี่หายเลย สำรองไว้ไม่ได้หรอกเพราะว่าไฟล์มันใหญ่ไป2 กิกเนี่ย แล้วอีกอย่าง คือ ES ไฟอะ ไม่รู้ว่าของทุกคนเป็นไหม ของผมที่ตามที่เขาพูด ตามที่ไปเห็นช่องพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าอะไรว่า ES ไฟอะ ว่ามันพอแตกไฟล์เยอะมันจะเป็นไฟล์ค้าง แต่ผมก็ไม่เชื่อหรอก ก็ลองไปแตกดูแตกดูนานมันเป็นค้างจริงๆครับ ความจำผมหายไป2 กิกกว่าๆไม่รู้ว่าหายไปไหนขนาดลบ GTA ไว้ GTA แล้วนะ ไม่ก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมอ่ะ ผมก็เลยตอนนี้เลิกใช้ ES File Explorer ไปแล้ว ถ้าใครใช้แล้วไฟล์มันไม่ตกค้างก็ใช้ไปนะครับ สำหรับผมแล้วใช้แล้วไฟล์แม่งตกค้างว่ะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อพี่เขาหรอก แต่มันโดนด้วยตัวเองเนี่ย รู้ละ <laughs> มันตกค้างจริงๆ คลิปนี้ก็เพียงแค่เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ